เลยว่าสนามนี่ดูนี่
แต่รองเท้า
โอ้ยได้ดูสนามนี่
อันนี้เด็กวิ่งก็ได้นะปะนั้น
มันแกปีบอนี่เบียดเร็วซึ่งโบคือวันนั้นไม่มาต้องเศร้าลงรถที่แบบแสดงออกอาการโอ้เลยว่าสนามนี่
เออเดี๋ยวเดินมาซื้อ
ที่แล้วลง
โอ้มันเหมือนในนาน
ลงไม่เจ็บมาบ่เด้อ
แล้วได้น้ำเออต้มดินต้มแร่เป็นมาตรฐานไม่ได้
ช่างเอาไว้ให้เจ้าบัวกับไปเทียม
กล้องเต็มหมด
นั่นลงได้ก็วันนี้นั่น
ก่อนเด็กว่าบ้านเรา
เฮ้ยอย่า ดังลงกราบตั้ง
ครับตานั่นเลยนะตาที่พี่โบอยู่พี่ไล่อยู่นี่พี่มองโอ้เลยสนามนี้
ว่าแต่รองเท้าเป็นเด็ก
นี่รองเท้ามาที่ข้าวลุย
รถมันวิ่ง
น้องคุณเลยสนามนี่อ่ะมันยังเหมือนมาแสดง
ดูแล้วนะดูแล้วนะเด็กวิ่งนะ
เพราะว่ามันลุ่มนะมันลุ่มนะหน้ามันเป็นดีลุ่ม
ซื้อบูทเลยไปซื้อบูทกันมา
นี่ขนาดมาแต่ได้เริ่มที่น้องก้นเลยที่อ่ะ
ครึ้มมาอีกแล้วนะฝนนะ
กระดาษไว้หน้า ได้เพื่อ การรับ
ผู้ใหญ่เกอบอกมา
ทุ่งจากลูกแต่ไส้ยัน เออ ก็ทุ่งปฏิกจากลูกไส้ตัว
กลัวคนตกนะ
กาเพื่อคนต้อง
ทุ่งไงทุ่งแกเขาเสียนก็ได้น้อง